สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ กับเจ้าคันนี้เลยครับ NISSAN ALMERA ครับผม คันนี้เป็นปี 2012 นะครับ ECOCAR ครับผม เครื่อง 1.2 ครับ รุ่นท็อปเลยครับ VL ครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถนะครับผมคันนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวออกห้างครับผม สีขาวเดิมโรงงานเลยครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ และไม่มีน้ำท่วมครับผม รับประกันให้เลยครับ คันนี้นะครับ สวยงามลงตัวเลยครับ สภาพสีเรียบร้อยเลยครับผม ไม่มีริ้วรอยเลยครับ สีสวยเงาฉ่ำทุกจุดเลยครับ มาพร้อมกับยางใหม่ดอกเต็มแน่นๆสี่เส้นไปเลยครับ ขับได้อีกยาวไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันเลยนะครับ ภายในนะครับ Full Option เลยครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ ไฟฟ้าทั้งคันเลยครับผม มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับผม แอร์ดิจิตอลครับ เกียร์ออโต้ครับ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับ ขับง่ายสะดวกสบายกันเลยทีเดียวครับ เล่มทะเบียนพร้อมครับ กุญแจสำรองอยู่ครบครับผม เดิมๆจากศูนย์จากโรงงานเลยครับคันนี้ มาดูข้างหลังกันนะครับ ใหม่มากครับคุณลูกค้า เบาะไม่ขาดไม่ช้ำเลยครับผม แต่ดูหลังคานะครับ ไม่ช้ำเลยครับ สวยงามลงตัวเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมท้ายรถกันเลยนะครับ ท้ายรถนะครับ คุณลูกค้ากว้างมากครับ ใส่อุปกรณ์สัมภาระได้เยอะเลยครับผม และที่สำคัญครับ ไม่เคยชนเลยครับ หัวน็อตไม่เคยไข ไม่เคยขยับเลยครับ เดิมๆเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยนะครับ และผมขออนุญาตนะครับ สตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเพราะหรือแน่นขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ ชึ่งเดียวสตาร์ทติดง่ายครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เครื่องใหม่มากครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมครับผม นี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ดึงไม้วัดโชว์ไปเลยครับ สดๆร้อนๆไปเลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับผงเข้ม 100% confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับ คุณลูกค้า ไม่เคยชนเลยครับ หัวน็อตไม่เคยไข ไม่เคยขยับเลยครับผม มั่นใจ 100% ได้เลยครับ เดิม เดิมทุกจุดครับผม ครับผม คันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใด หารถรุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่นะครับ ประหยัดคล่องแคล่วแน่นอนครับผม ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม